ก็แค่นี้นะคะ เผ็ดแล้วค่ะ แสบ แสบแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ กัลยาณมิตรทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมสาวภูธรในวันนี้ค่ะ วันนี้นะคะ สาวภูธรก็นี่ค่ะ ทุกคนเห็นไหมคะ นี่คืออะไร ให้ทายอะไรเอ่ย ใกล้ๆ นี่คือพริกที่เผ็ดที่สุดในโลกค่ะ พริกตัวนี้นะคะ นี่ค่ะ พริกแคโรไลนารีเปอร์ เป็นพริกที่เผ็ดที่สุดในโลกอันดับหนึ่งเลยก็ว่าได้นะคะ พริกตัวนี้สาวภูธรได้นำมา เพื่อเล่าสู่กันฟังนะคะว่ามีหน้าตายังไง พริกที่เผ็ดที่สุดในโลก สำหรับพริกแคโรไลนารีเปอร์นี่นะคะ นี่ค่ะ จับแล้วต้องรีบไปล้างมือด่วนเลยนะคะ เพราะว่าแสบ นี่นะคะ เป็นพริกที่เผ็ดที่สุดในโลก นี่คือผลดิบของเขานะคะ จะมีหน้าตากลมๆแบบนี้นะคะ เป็นพริกที่ให้ถูกจัดอันดับนะคะ เป็นพริกที่เผ็ดที่สุดในโลก แคโรไลนารีเปอร์นะคะ ความเผ็ดของเขาอยู่ที่ 1,569,300 สโกวิลนะคะ นี่คือเป็นหน่วยวัดความเผ็ดของพริกนะคะ ซึ่งเป็นหน่วยวัดระดับความเผ็ดนะคะ ในขณะที่พริกขี้หนูไทยเรานะคะ มีความเผ็ดอยู่ที่ 100,000 ถึง 225,000 สโกวิลค่ะ มีความเผ็ดมากกว่าพริกขี้หนูบ้านเรานะคะ ความเผ็ดความร้อนแรงของเขานะคะ ทำให้ถูกจัดอันดับเป็นพริกที่เผ็ดที่สุดในโลก จาก Guinness World Record ในปี 2013 นะคะ ต้นกำเนิดโดยนายเอ็ดเวิร์ด เคอรี่ จากรัฐเซาท์แคโรไลนานะคะ ของสหรัฐอเมริกา ซึ่งเขาเพาะพันธุ์นานที่สุดถึง 10 ปี โอ้โห หาพันธุ์หาอะไรเพาะพันธุ์อย่างเงี้ย 10 ปีนะคะเนี่ย สุดยอด นายเอสเคอรี่นะคะ ได้ทำการเพาะพันธุ์พริกหลังจากได้รู้เกี่ยวกับสารแคปไซซินนะคะ ในพริกมีสรรพคุณต่อสู้กับมะเร็งค่ะ และเขาได้บริจาคผลผลิตกว่าครึ่งนะคะ ให้กับหน่วยงานวิจัยรักษาโรคมะเร็งค่ะ สุดยอดมากเลยพริกตัวนี้นะคะ จะทำกับข้าวทำอาหารได้หมดนะคะ แต่ว่าความเผ็ดของเขาเยอะมากเลยค่ะ แคโรไลนารีเปอร์ค่ะ เป็นพริกที่เผ็ดที่สุดในโลกนะคะ ยังไงแล้วถ้าใครเจอก็ลองซื้อมาชิมได้นะคะ ว่าจะมีรสชาติยังไงคะ ใครที่อยากรู้ว่าทานพริกแล้วหรือว่าเผ็ดเนี่ย เราจะมีวิธีแก้ยังไงนะคะ หนึ่งนะคะ แล้วก็นมค่ะ ทานนมก็จะช่วยแก้ได้ สองก็จะเป็นน้ำมะเขือเทศหรือว่าน้ำมะนาวก็ช่วยได้นะคะ สามนะคะ ก็จะเป็นข้าวหรือขนมปังค่ะ ทานแล้วก็จะช่วยลดความเผ็ดได้ค่ะ อย่างนี้ก็แล้วกัน ลองชิมดูเนาะ ลองชิมดูกัน ก็แค่นี้นะคะ เผ็ดแล้วค่ะ แสบ แสบแล้วค่ะ อือหือ แสบค่ะ มานั่งชิมพริกให้ดูว่ามันเผ็ดจริงหรือเปล่า อันนี้แค่เปลือกด้านนอกนะคะ เผ็ดจริงๆ เขาก็จะมีแกนด้านในแล้วก็บดปั่นให้เผ็ดจริง มันแสบขึ้นค่ะ แสบขึ้น โอ้โห เผ็ดค่ะ มันเผ็ดบอกไม่ <laughs> มันแสบขึ้นมาเรื่อยๆ โอเคค่ะ วันนี้สาวภูธรก็นำความรู้ของพริกแคโรไลนารีเปอร์มาเล่าสู่กันฟังนะคะ นี่ค่ะ สุดยอดเลย บ๊ายบายค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ โอกาสหน้าเจอกันใหม่นะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย